อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ พุ่มพวงค่ะ พุ่มพวงฟาร์มหนูพุกเงินล้านนะคะ วันนี้พุ่มพวงก็มาบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคนไหนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเอ้ยกำลังอ่าเป็นหนุ่มสาวชาวโรงงานอยู่นะคะ ก็คือพุ่มพวงมีนะคะ มีแบบว่าอ่ามีไอเดียนะคะ ก็คือแบบว่าให้เพื่อนๆนะคะ ก็คือแบบว่าสร้างรายได้ให้เพื่อนๆง่ายๆ โดยที่แบบว่าเพื่อนๆไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายเลย ก็คือทำยังไงก็คือนะคะ ที่บอกว่าไม่ต้องลงทุนอะไรอะไรเยอะแยะมากมายนี่ไม่ไม่ใช่ว่าซื้ออ่าซื้ออ่าไม่ใช่สต็อกของนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ก็คือพุ่มพวงจะบอกว่าที่ไม่ต้องลงทุนเยอะแยะอะไรมากมาย ก็คือขอแค่ว่าคุณมีแค่โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง แล้วก็เงินเติมเน็ตนะคะ <laughs> เงินเติมเงินอ่าเงินที่จะต้องไปเติมอ่าอ่าเน็ตมือถืออย่างนี้นะคะ คุณก็สามารถมีรายได้เพิ่มจากงานประจำของคุณ จากเพื่อนๆคนที่ทำงานโรงงานอยู่นะคะ แน่นอนแหละว่าอ่าพนักงานในโรงงานนะคะ อย่างน้อยๆต้องมีแล้วแหละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นโรงงานขนาดย่อม ห้าสิบ คน ยี่สิบ คน ห้าสิบ คนอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ก็ถือว่าคุณมีกลุ่มคนเหล่านั้น กลุ่มคน ที่สามารถกลุ่มคนกลุ่มลูกค้าที่สามารถอุดหนุนคุณได้แล้วนะคะอ่าเพื่อนๆก็จะบอกแล้วเพื่อนๆก็จะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเออพุ่มพวงจะให้ขายหนูพุกให้ใช่ป่ะอ่าใช่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะแต่คุณไม่ต้องสต็อกของนะคะ คุณไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า คุณไม่ต้องอ่าสั่งซื้อสั่งซื้อสินค้าไปก่อนนะคะพุ่มพวงจะแนะไอเดียให้แบบนี้ก็คือว่านะคะ ให้เพื่อนๆทักแชทเข้ามาสอบถามพุ่มพวงว่าเออสนใจอยากทำอ่าเป็นส่วนหนึ่งอ่าในการทำธุรกิจของพุ่มพวงหรือ หรือว่าอยากทำธุรกิจกับพุ่มพวงก็คือแบบว่าเอ้ยเป็นตัวแทนขายนั่นเองก็คือทักแชทมาถามพุ่มพวงเลยว่าเอ้ยต้องทำยังไงบ้างนะคะพุ่มพวงจะอธิบายผ่านคลิปนี้เลยนะคะก็คือนะคะพุ่มพวงจะพุ่มพวงจะบอกว่าให้อ่าเพื่อนๆนะคะแค่อ่าเอารูปสินค้านะคะรูปอ่าหนูพุกของพุ่มพวงเนี่ยก็คือว่าเออเอาไปโพสต์ขายหน้า Facebook ส่วนตัวของเพื่อนๆที่อ่าเล่นกันอยู่ทุกวันแล้วนะคะ ก็คือทำให้มันเกิดประโยชน์นะคะทำให้มันเกิดรายได้นะคะอ่าหลังจากที่แบบว่าเอ้ยเปิดไว้อย่างนั้นแหละเปิดไว้ให้แบบว่าเอ้ยโทรฟรีอะไรอย่างนี้นะก็คือแบบว่าเอ้ยไม่ได้เปิดไว้เพื่ออะไรหรอกไม่ได้เปิดไว้เพื่อขายของแหละหรอกแต่ว่าวันนี้นะคะพุ่มพวงมา แนะไอเดียดีๆ ให้เกิดรายได้จาก Facebook นั่นเองนะคะ ก็คือ อ่าโพสต์เอารูปสินค้าของพุ่มพวงเนี่ยไปโพสต์ขายหน้าเฟซของคุณ แล้วเพื่อนๆเขาอ่าเห็นว่าคุณอ๋อคุณทำหนูพุกเหรอ คุณขายหนูพุกอยู่เหรอ เอ้ย ไปเอามาจากไหนเหรอ หรือว่าอ่า อ่าทำเองเหรอเลี้ยงเองหรือว่าหรือว่าแม่เลี้ยงอยู่ที่บ้านอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบว่าเพื่อนๆเขาก็จะสนใจเขาก็จะถามแล้วว่า เอ้ย ถ้าเพื่อนๆแบบว่า เอ้ยอ่าไม่มั่นใจนะคะว่าเออพุ่มพวงเป็น อ่าคนที่อ่าเลี้ยงหนูจริงๆนะคะทำอ่าสินค้าขายตรงนี้อยู่จริงๆนะคะ คุณก็คือเข้าไปดูใน Facebook ส่วนตัวของพุ่มพวงได้เลย มีทั้งเพจนะคะ เพจพุ่มพวงฟาร์มหนูพุกเงินล้านโดยตรงเลยนะคะ ก็มีนะคะก็คือพิมพ์เข้าไปเลยนะคะ พุ่มพวงนะคะ พุ่มพวงดวงจันทร์นี่แหละ แต่ว่าเป็นชื่อเล่นของพุ่มพวงก็คืออ่าที่แม่ตั้งให้ตั้งแต่เด็กนะคะ ก็คือเป็นอ่าแก้มเยอะอย่างนี้นะคะ ก็คือแก้มเป็นพุ่มเป็นพวงนะ ก็คือเป็นชื่อเล่นของพุ่มพวงเลยก็คือนะอ่าสามารถไป search ดูได้เลยนะคะ พุ่มพวงมีทั้งไลฟ์สด แล้วก็มีทั้งคลิปวิดีโอการอ่าชำแหละหนู มีการมีทั้งคลิปวิดีโออ่าทำหนูพุกอบโอ่งแล้วก็มีทั้ง คลิปวิดีโอที่อ่า ลงใน TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งคลิปวิดีโอสั้นที่ลงใน Reels ด้วยนะคะ มี ความน่าเชื่อถือนะคะ มีลูกค้าสั่งแล้วก็มีการโอนเงินแล้วเรียบร้อยอย่างนี้นะคะ ก็คือมี มีการจัดส่งจริงจัดส่งเร็วนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆไปเช็คดูได้เลยว่าพุ่มพวงทำธุรกิจอยู่จริงหรือเปล่านะคะ เป็นรับตัวแทนจริงหรือเปล่านะ พุ่มพวงบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่พุ่มพวงมาบอกว่าพุ่มพวงรับตัวแทนนะคะ หลังจากที่พุ่มพวงไม่ได้ประกาศรับตัวแทนไปนะคะ ก็คืออยากให้เพื่อนๆมีรายได้เพิ่มแบบง่ายๆนั่นเองนะคะพุ่มพวงก็เลยมาประกาศรับตัวแทนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook ส่วนตัวของพุ่มพวงนะคะ ก็คืออ่าสุภลักษณ์ชัย